สวัสดีทุกท่านครับขอรับสู่ช่องมุมธงของจริงต้องมุมธงครับค่ำคืนวันนี้มีฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องเรายังมีข้อมูลพร้อมกับโครงการเด่นมาฝากเหมือนเดิมก่อนที่จะไปตามฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า ครับพร้อมแล้วไปเริ่มเกมที่คู่แรกก่อนเลยนะครับเป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนไปที่เกมคู่ระหว่างเลกาเนสจะรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับความพร้อมสองทีมไปเริ่มกันที่เลกาเนสเจ้าบ้านนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานของฮวนโซเรียโนออสการ์โรดริเกสนะครับที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกันกับเอนดริกฟานเกซ่าที่มีการบาดเจ็บส่วนตัวหลักอย่างอีวานเนยูเซดูบาซิเซ่ออสการ์โรดริเกสมิเกลเดลาฟูเอนเต้พร้อมลุยครับข้ามไปที่ทางตรามีแอตเลติโกมาดริดของดิโกซิมิโอเน่ฟอร์มการเล่นสุดยอดมากๆครับสิบห้าเกมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่ามีใครแบนนะครับคนตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโกเซคิบิเนสเควองลองเล่นะครับส่วนตัวรุกก็วางคูเรียนอัลเวสแล้วก็อองตวนกิสบันโดยมีทางโดริโกเดอปอเป็นตัวตัดเกมตรงกลางอีกครั้งครับความน่าเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าเลกาเนสแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ชั่วโมงนี้ทีมตาหมีดุดันจริงๆครับฟอร์มการเล่นดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญขุมกำลังค่อนข้างที่แข็งแกร่งแล้วก็ตัวจริงตัวสำรองสามารถทดแทนกันได้หมดนะครับอย่างเชื่อว่าวันนี้เลกาเนสต้านตราหมีแอตเลติโกมาดริดไม่อยู่แน่ครับอย่างเชื่อว่าทีมตาหมีจะบุกไปเอาชนะเลกาเนสแล้วก็เก็บสามแต้มได้วันนี้เลือกเชียร์ไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดสดใสกว่าครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมคู่เรื่องเบรนท์ฟอร์ดจะรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับไปเริ่มกันที่ทางเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับห้าเกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวแต่ล่าสุดครับก็เสมอแมนซิตี้มา สองสอง นะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่มีตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทางอีธานพินนอกคริสโตเฟอร์อาร์เชอร์รวมไปถึงอีกอร์เทียโก้นะครับส่วนขุมกำลังตัวหลักยังอยู่กันครบโดยเฉพาะตัวรุกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างบริองเอมโบโมยูอาวิซ่าและก็มิเกลดัมสกตัดครับข้ามไปที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ของอันเดอร์สลอสผลงานห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวต่อสเปอร์ในลีกครับส่วนล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่มีแค่โจโกเมสคนเดียวที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนตัวหลักคนอื่นๆอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเฟอร์กิลฟานไดนะครับอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์รวมไปถึงตัวรุกอย่างโมซาร่าหลุยดีอาร์สรวมไปถึงโกดิกัปโปด้วยครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มก็เล่นดีมากๆนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขาล่าสุดก็ทำให้เห็นแล้วนะครับในการที่ตามตีเสมอแมนซิตี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องเน้นมากๆนะครับแม้ว่าเกมที่ผ่านมาจะเสมอกับฟอเรสต์แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วพวกเขามีโอกาสทำประตูได้มากนะครับถ้าวันนี้ปรับจังหวะแล้วก็โอกาสทำประตูให้คมมากกว่าเดิมครับยังเชื่อว่าวันนี้ทางเบรนท์ฟอร์ดต้านเกมรุกของลิเวอร์พูลไม่ไหวครับยังเชื่อวันนี้หงแดงผงาดแน่น่าจะบุกไป เอาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปอย่างเฉือนๆนะครับแล้วก็เก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับวันนี้ยังเชื่อว่าหงแดงหนึ่งประตูมีแน่ตามลุ้นประตูที่สองกันได้ครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับจะรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับความพร้อมสองทีมไปเริ่มกันที่สาริกาดงนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวจะลงคุมทีมเจอกับทีมเก่าของเขานะครับความพร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าจะไม่มีนิกโป๊ปจาเมลลาเซลฮาวิบานรวมไปถึงคอลัมวิลสันส่วนผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าดุดันมากๆนะครับพวกเขาชนะรวดมาเก้าเกมทุกรายการแล้วนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาครับตัวหลักอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นบูโน่กิมาไลซาโดโตนาลีนะครับตัวรุกก็วางจาคอบเมอร์ฟี่อันโทนีกอร์ดอนเหมือนเดิมส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่กำลังลุ้นทำประตูเก้านัดในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันในค่ำคืนวันนี้ครับข้ามไปที่บอลมัดของอดิอิลาโอลาฟอร์มการเล่นก็ตึงเช่นเดียวกันนะครับเก้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดพวกเขาก็เสมอเชลซีมา สองสอง ครับความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่มีตัวที่เจ็บอย่างวเลียนอาราโฮมาคอสเซเนซี่อดัมสมิธนะครับรวมไปถึงมากัสทอวินเนียอเล็กซ์สกอตเอวานิวสันแล้วก็หลุยส์ซิดิเตรานะครับขณะที่คุมกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับตัวหลักอย่างจัสตินไคเวิร์ดอองตวนเซเบนโยแล้วก็ดังโกอุตาล่าก็จะนำทัพส่วนแนวรับก็มีเอเลียนซาบายี่แล้วก็ดิวฮุนเซนนะครับแล้วก็มิลัสเกอร์เกตคอยบัญชาเกมเหมือนเดิมความได้เป็นของเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีครับแต่นิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะเกมรุกค่อนข้างดุดันโดยเฉพาะทางอเล็กซานเดอร์อีซักครับน่าจะเป็นไพ่เด็ดพาสาริกาดงนะครับเปิดบ้านเอาชนะบอลมัดไปอย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลุ้นไปกับทางสายโคสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยสามทีมนะครับแอตเลติโกมาดริดลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมมูนิตี้ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงกับสามคู่ที่จะลงสนามในวันนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ